สื่อการเรียนการสอนหน่วยความจำคอมพิวเตอร์ เข้าสู่ระบบ ยินดีต้อนรับ จุดประสงค์ เพื่อใช้เป็นสื่อในการเรียนรู้เรื่องหน่วยความจำคอมพิวเตอร์ แบบทดสอบก่อนเรียน ชี้แจง หนึ่ง หน่วยความจำคืออะไร A เก็บข้อมูล B ประมวลผล C แสดงผล D จ่ายกระแสไฟฟ้า สอง หน่วยความสาม หนึ่ง ห้า สรุปผลคะแนนแบบทดสอบก่อนเรียน หน่วยความจำ หมายถึงอุปกรณ์ที่สำคัญในการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่เป็นตัวพาข้อมูลที่ได้ แบบทดสอบก่อนเรียน หนึ่ง หน่วยความจำคืออะไร A เก็บข้อมูล B ประมวลผล C แสดงผล D จ่ายกระแสไฟฟ้า แบบทดสอบก่อนเรียน ชี้แจง แบบทดสอบก่อนเรียนจำนวน ห้า ข้อ ห้า คะแนน คลิกที่ปุ่ม Next เพื่อทำแบบ หนึ่ง หน่วยความจำคืออะไร A เก็บ สรุปผลคะแนนแบบทดสอบก่อนเรียน สื่อการเรียนการสอนหน่วยความจำคอมพิวเตอร์ หน่วยความจำหลักเป็นหน่วยความจำที่ทำงานใกล้ชิดกับ ซี พี ยู โดยตรง ทำหน้าที่เก็บข้อมูลและโปรแกรมที่ ซี พี ยู กำลังประมวลผลอยู่ในขณะนั้น ถ้าหากต้องการให้คอมพิวเตอร์ทำโปรแกรมใด จะต้องนำโปรแกรมมาเก็บไว้ในหน่วยความจำหลัก หน่วยความจำหลักแบ่งเป็นสองประเภทคือ รอม และแรม หน่วยความจำ หมายถึงอุปกรณ์ที่สำคัญในการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่เป็นตัวพาข้อมูลที่ได้รับจากผู้ใช้ เพื่อส่งต่อไปยังหน่วยประมวลผลกลาง หน่วยความจำหลักเป็นหน่วยความจำที่ทำงานใกล้ชิดกับ ซี พี ยู โดยตรง ทำหน้าที่เก็บข้อมูลและโปรแกรมที่ ซี พี ยู กำลังประมวลผลอยู่ในขณะนั้น ถ้าหากต้องการให้คอมพิวเตอร์ทำโปรแกรมใด จะต้องนำโปรแกรมมาเก็บไว้ในหน่วยความจำหลัก หน่วยความจำหลักแบ่งเป็นสองประเภทคือ รอม และแรม หน่วยความจำ หมายถึงอุปกรณ์ที่สำคัญในการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ทำ สื่อการเรียนการสอนหน่วยความจำคอมพิวเตอร์
ปัญหาของตัวนี้ก็คือ การควบคุมเมนูเนาะ
เข้าสู่ระบบ
เมนูหลักต้องไปที่หน้าเมนูหลัก
ยินดีต้อนรับ
แล้วคราวนี้กลับมาหน้าแรกตลอดเลย แล้วครูก็ต้องมาเข้าระบบใหม่ตลอดเลย เนาะ หลังเรียนก่อนเรียนดูแล้ว ดูหน้าคนทำก่อน มีปัญหาที่การลิงก์นะคะอันนี้